สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ตำเส้น
ตำเส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นเล็กนี่ตำเส้นเล็ก
เมนูสุดฮิต เขาก็เลยอยากลองกินบ้างแต่สิมีเส้นเล็กแล้วก็มีผักนานาชนิดมีถั่วงอกมีผักบุ้ง
นะ
แล้วก็มีลูกชิ้น
แล้วก็หมู
แล้วก็หมู
ลวก
มาพริกเอามาพริกใส่ก่อนเลยเพิ่นจับเองเด้อโทษข่อยบ่ได้ ถ้ามันพริกกับตัวไข่ตัวมัน ตำอย่างเดียวเลยข่อย คือเสียงดัง บอกให้ตำก็บ่ตำ
เดี๋ยวตำให้พริกจะได้แหลก
แล้วเขารวยน้ำได้
บ่ตำให้ซื่อ
เอา
เห็นไหม ดูท่าตำก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยขนาดไหน
ไอเสื้อ ตำก็ยังบ่เป็น ไอเสื้อว่าอร่อย
ไงล่ะ
เฮ็ดแน่นอน รับประกัน
อ่ะ
วาง
เอ้ย
ออกมาแล้วแม่แบบนี้
อะไร
นาวเนื้อฮะ
อ่ะ
เอาปลาใส่
ร่วมด้วยช่วยกัน
บ่แซ่บก็เป็นกับคนป่านมะเขือเทศ
แซ่บแน่นอน เป็นกระแสแล้ว
ต้องใส่ผงความอร่อยนำมันจะอร่อย
อันนี้ใส่เลยใช่ไหมหรือว่ายัง่
ใส สิ
ใส่เยอะไหม
ใส่
บีบแล้วก็ใส่ลงไปเลยเหรอ
อยากใส่ลงก็ใส่
ใส่กี่กีบ
ใส่ซ้ำนั่นแหละ
สองกีบ อ่ะ
โคเล่โคเล่ตอน
นะใส่ได้อีก
เราก็ต้องใส่
อันนี้
ผักนานาชนิดเฮา อันนี้ลวกไว้มัน ลวกไว้ถึงมันเลยดำ
มันเป็นมันชื่ออะไรผักบุ้ง
ใส่หมูเข้าลงไป
โอ้ลูกชิ้น
ใส่ลูกชิ้นไปพร้อม
อร่อย ลูกชิ้น
เจ้าว่า
ลวกเส้นเลยไหม
ลวก ล้น คุเล่คุเล่จักหน่อย
ต่อไปก็ใส่เส้น
ของสำคัญ ใส่เส้นเล็กลงไป
โอเค
เฮาสิตำบ่ได้แล้วบัดนี้มันสิเละ
นี่อะไรค่ะ
โคเล่นะนี่เด้เอาสากไป ขั้นตำไปนี่เละเลยเฮาอยากแบบ ให้ได้เส้นบ่เละนะ เฮาก็ต้องคนเอา เพราะเฮาคลุกเข้าทุกอย่างเข้ากันแล้ว
ทำไงต่อ
เอ๊ะจานเลยเนาะเฮ็ดเท่าใดต่อครับ
อาจารย์ง่ายนี่บอก
จานใหญ่เลย ดีแล้วแม่บ่ตำมันล้นโคกอีกฮะ
ไม่ได้เมื่อกี้เอามืดนะ มองมีมองอยู่ครบนะ
ตำนานล้นโคกนี่จะได้ไปซื้อโคกใหม่ นี่ ยังบ่แล้วยังบ่แล้วยังบ่แล้วซ้ำนี้ เราต้องใส่ผักเฮาอีก เพราะเฮามากินผักใส่ลงไป
เดี๋ยวค่อยสิเพาะให้กินเยอะๆถั่วงอก
เป็นอันเสร็จพิธี แล้วเฮากันสิ คว่ำใส่จานเลย มันสิลงจานอยู่บ่เอ้าเจ้าวะ
เอาวางดีกว่า เพื่อความชัวร์จักหน่อยว่ะ ไม่ใช่ค่อยจับ
ข่อยตั้งเอง
เออ น้ำลายใหญ่
นี่แหละนี่แหละ ข่อยเห็นเขาเจ้าแบบ ตำยั่วข่อยคู่มือคู่เว้น
ค่อยสิเทให้เลยแบบ
เอาบ่
เทอ้าลงเลยเนี่ย
ตำยั่วข่อยหลายข่อยก็เลย ตำบ้าง เมนูนี้ที่เราตามหากินแล้ว รับรอง
อร่อยอ่ะ
อร่อยเลยกินลูกชิ้นเอาถือรู้ป่ะเนี่ย
อ่ะมาเทลงมาเลย
เทแล้ว อยู่ซื่อๆข่อยเป็นคน <laughs> ควัดเอง อยากแต่อัน เลื่อนซอยนะ
คืออะไร เฮ้ยมันสิโต๊ะแล้วมันสิโต๊ะ
มันไม่ได้ตกดอก อยากกินฮาว่า เสียงความแซ่บ
แซ
เรียบร้อ่ย
บ
เต็มจานพูนๆเลยตามเส้นเล็กเฮา
เป็นยังไง โอ้น่าอร่อยมากเลย
ไปชิมกันเลย